นะครับ วันนี้นะจัดมาอีกแล้วนะครับผมเนาะ นะครับเป็นแบตเตอรี่นะครับผมเนาะ แบตเตอรี่ลิเธียมโปร4นะครับหรือแบตลิเธียมนะครับผมชอบนะครับตั้งแต่เปลี่ยนมาใช้พวกแบตลิเธียมเนี่ยนะครับแล้วก็ประกอบเองด้วยนะ รู้สึกว่ามันจะทนทานกว่าแบตตะกั่วกรด แล้วก็แบตแห้งทั่วไปนะ ตัวนี้นะเพราะว่ามันชาร์จได้เยอะนะครับชาร์จได้โอ้โหเป็นพันๆครั้งเลยนะครับผมเนาะ วันนี้นะครับเดี๋ยวเล่นใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับเล่นเป็นแบต ใหญ่ขึ้นมานะครับเป็น 3.2 โวลต์ 100 แอมป์นะนี่นะครับ สั่งมาจาก Shopee เหมือนเดิมนะแอปส้มนะครับ ได้โค้ดมานะโค้ดส่วนลดไป400กว่าบาทนะครับ เหลืออยู่ 2,000 กว่าบาทนะเหลืออยู่ประมาณ 2,800 นะครับได้มานะวันนี้ก็ของก็มาถึงแล้วนะครับผม เป็นยี่ห้อนี้นะ <coughs> ผมก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษด้วยสินะครับยี่ห้อนี้นะนี่นะครับผม ก้อนละ 3.2 โวลต์นะครับ100 แอมป์นะ4ก้อนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะมาอนุกรมนะเดี๋ยววันนี้นะจะมาประกอบกันนะครับเดี๋ยวจะไป <coughs> ช้าๆกันนะครับวันนี้นะครับ แกะกล่องออกมาก็จะมีแถมน็อตมาให้นะนี่นะครับน็อตอย่างดีเลยนะเป็นหัวหกเหลี่ยมนะครับนี่นะครับไม่ใช่กะโหลกกะลานะสแตนเลสนะครับหัวหกเหลี่ยมนะ แล้วก็มี busbar นี่นะครับ busbar แถมให้ด้วย นะครับ นี่เอาไว้ อนุกรมนะครับ นี่นะ busbar นะครับอย่างดีนะ นะครับเดี๋ยวผมจะมาวัด ขนาดให้ดูก่อนนะเดี๋ยวพูดสเปคคร่าวๆให้ฟังก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านคุณสมบัตินะครับให้ฟังนะครับแบต lithium ion นะครับฟอสเฟตนะ LiFePO4 นะครับเป็นการชาร์จต่อครั้งนะครับเนาะจะชาร์จได้ประมาณสัก 2,500 cycle นะครับ หมายถึงว่าการชาร์จเนี่ยครับ ประมาณ 2,500 ครั้งนะครับเนาะ นะครับแรงดันนะครับ 3.2 โวลต์นะความจุก็ประมาณ 100 แอมป์นะครับเนาะ แรงดันต่ำสุดนะครับ 2.5 โวลต์นะแล้วก็แรงดันสูงสุดเนี่ยนะครับจะ 3.65 โวลต์นะครับผมน้ำหนักคือ 2.8 กิโลโหหนักเหมือนกันนะ 2.8 กิโลเลยนะครับผมเนาะ หนักนะ ต่อก้อนนะครับผมต่อก้อนนะ นี่นะครับผมยกมือเดียวก็แทบไม่ขึ้นเลยนะครับ ดูแล้วกันนะ ว่ากว้างคูณยาวเท่าไหร่หนาเท่าไหร่นะ ตัวสินค้าเนี่ยครับจะเป็นมือสองนะผมซื้อมือสองมานะครับเนาะ เดี๋ยวจะวัดให้ดูนะครับว่า มันกว้างเท่าไหร่มันยาวเท่าไหร่นะ จะได้เห็นหรือเปล่าเนาะนี่นะครับ โอ้โห ประมาณ7เซน7เซนนะครับ นี่นะครับ7เซนนะ ตัวนี้ยาวเท่าไหร่เนาะยาวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยววัดให้ดูยาวเท่าไหร่นะครับ ยาว5เซนครึ่งนะครับนี่นะครับ มองเห็นหรือเปล่าเดี๋ยว หลบก่อนอ่ะ ยาวนะครับนี่ครับ นี่นะครับ5เซนครึ่งนะ นี่นะครับ5เซนครึ่ง อ่ะหนาเท่าไหร่ ความหนา มันเท่าไหร่เดี๋ยวลองวัดความหนาดูซิ หนาเท่าไหร่ หนาอยู่นะ โอ้หนา4เซนนะครับ หนา4เซนนะครับผม นี่ฮะหนา4เซนนะ นี่นะครับ เห็นหรือเปล่าเนี่ยครับประมาณ4เซนนะ นะครับ เดี๋ยวจะลงมือประกอบกันนะครับผม นะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับผมแกะ แบตเตอรี่ออกมาแล้วนะเดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะประกอบนะครับ เราต้องเช็คแรงดันก่อนนะครับว่าทุกก้อนเนี่ยนะครับมันเท่ากันหรือเปล่านะครับ แรงดันที่มาจากคนขายเนี่ยนะครับ เขา balance มาให้เราหรือเปล่านะครับประกอบแบตเตอรี่นะครับเราต้องเช็คแรงดันก่อนนะเป็นอันดับแรกนะครับก่อนที่เราจะ ทำการประกอบนะครับมันก็จะเขียนบอกนะขั้วบวกขั้วลบนะครับ เนาะ เดี๋ยวมาเช็คแรงดันตัวแบตเตอรี่ก้อนแรกนะครับผมว่ามัน เท่าไหร่นะ นี่นะครับ 3.2 นะครับ ก้อนแรกนะก้อนที่2 3.2 ครับ ก้อนที่3 3.20 ครับอันนี้ตกนิดนึงนะได้อยู่นะครับ 3.2 นะครับ 3.21 3.22 นะครับอันนี้ 3.21 ได้อยู่นะครับ 2021 นะครับ 3.21 นะครับ สองก้อนนี้นะครับสองก้อนนี้อยากตกนะครับ โวลต์ตกแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับแค่ประมาณโวลต์กว่าๆนะครับได้อยู่ใกล้เคียงกันนะครับ 3.21 นะครับ อันนี้ 3.2 นะครับ 3.22 นะผมสังเกตเห็น2ก้อนนี้นะครับมันบวมนะ สังเกตดูนะครับว่ามันจะบวมอยู่ประมาณ2ก้อนนะ2ก้อนนี้นะครับ ในกล้องอาจจะมองไม่เห็นนะมันบวมยังไงนะครับนี่นะครับ สังเกตจากตาเปล่าเรานะครับ เพราะว่ามันเป็นมือสองนะเราก็ต้องยอมรับได้นะครับผมเนาะเพราะว่าคนขายเขาก็บอกอยู่นะครับว่าเป็นมือสองนะ นะครับ ทีนี้นะครับมัน คือแบตเตอรี่นะครับมัน balance กันแล้วนะครับแรงดันมันมีเกือบเท่ากันแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งสำคัญเลยนะครับเราต้องมีคือ BMS นะครับ BMS แล้วก็ตัว Active Balance นะครับ เนาะ ถ้าถามว่าจำเป็นต้องใส่ไหมนะครับ BMS จำเป็นต้องใส่นะครับ BMS นะ เพราะว่า BMS เนี่ยมันจะทำหน้าที่ คอยนะครับคอยชาร์จแบตเตอรี่คอยเกลี่ยแรงดันนะครับผมเนาะ คอยชาร์จเข้าแรงดันโวลต์เกินโวลต์ เกินโวลต์ลดนะครับผมมันจะ นี่นะครับ BMS นะ แต่ตัวนี้นะครับตัวนี้นะผมจะสั่งแบบพิเศษมานะครับตัวนี้นะ อันนี้คือให้ดูเฉยๆนะ BMS มันจะหน้าตาลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมีหลายยี่ห้อหลายราคานะครับให้เราเลือกนะแล้วแต่ว่าเราจะเลือกกี่แอมป์กี่โวลต์นะ อันนี้มันเป็น4เซลล์นะก็เลือกเป็น4เซลล์นะครับ4เซลล์ นะครับนี่นะ BMS ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับ มันจะคอยเกลี่ยคอยตัดนะครับแรงดันพวกกระแสที่มันเกินมัน ที่โวลต์มันเกินนะครับเพื่อไม่ให้แบตเตอรี่มันเสื่อมคุณภาพเร็วนะครับเนาะ นะครับ BMS มันก็มีอยู่ในนี้นะแต่ว่ามัน แอมป์มันต่ำอะเนาะมันก็เลยเกลี่ย นะครับเกลี่ยแรงดันเกลี่ยกระแส แบตเตอรี่แต่ละลูกเนี่ยมันต้องใช้เวลานะครับนะ ก็เลย ต้องติดตัว BMS ให้มันต่างหากนะ นี่นะครับผมก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะ ตัวนี้ก็จะเป็น BMS ต่างหากนะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้รู้สึกจะ5แอมป์นะ นี่นะครับนี่นะ นี่ครับมันจะมาคู่กันอย่างนี้นะกับสายนะครับสาย balance นะ นี่นะครับตัว BMS นะ หน้าตาก็จะดูดีกว่าตัวที่เป็น BMS ที่เขาขายตัวละ100 200นะอันนี้คือ ซื้อมาก็ประมาณ300กว่าบาทเกือบ400นะตัวนี้นะครับ5แอมป์นะ BMS นะครับ4เซลล์นะครับผมนี่นะครับ3ถึง4เซลล์นะครับ BMS 2.5 โวลต์ถึง 4.5 โวลต์นะครับผมเนาะ นี่นะครับ มันก็จะคู่กันนะครับ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมบอกว่าเป็น BMS นะครับนี่นะครับผมก็สั่งมาด้วยนะ BMS ผมจะสั่งเป็น BMS แบบเขาเรียกว่าแบบอะไรแบบสตาร์ทรถได้นะครับผมเนาะ นะครับ สั่งมาแล้วนะ นี่นะครับตัวใหญ่กว่า นี่นะครับนี่ นะครับ BMS แบบสตาร์ทรถได้เลยนะครับมันจะ จ่ายพวกแรงดันพวกกระแสเนี่ยเร็วนะครับตัวนี้นะครับพวกนี้ก็ เห็นในคลิปเขานะครับเห็นในคลิปเขาลองเอาไปสตาร์ทรถนะไม่ได้นะไม่นะครับผมเพราะว่า มันจ่ายแรงดัน แล้วก็กระแสชั่วขณะเนี่ยไม่ได้ดีนะครับตัวนี้เนาะเพราะว่าเวลาสตาร์ทรถนะครับมันต้องการใช้แรงดันใช้กระแสเยอะนะครับมันดึงกระแสเนาะ มันดึงกระแสนะครับเพราะว่าตัวนี้นะโอ้อย่างนั้นเดี๋ยวเอาไว้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับผมเนาะเดี๋ยวมันจะยาวไปนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเจาะลึกให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะตัวนี้ตัว BMS นะเดี๋ยวมาพูดถึงตัวแบตเตอรี่ก่อนนะการแพ็คแบตเตอรี่อุปกรณ์ของมันมีอะไรบ้างนะก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับมีแบตเตอรี่มี BMS นะครับแล้วก็ Active Balance นะ นี่นะครับผม นี่นะก็จะประมาณนี้นะครับ งบประมาณนะครับ2อันนี้ก็จะประมาณ 2,000 ประมาณเกือบ 3,000 กว่าบาทนะครับ ประมาณ 3,000 3,500 นะครับ ตัวนี้นะ ได้แบบดีๆเลยนะครับ ผม 3,500 นะ นี่นะครับ อันนี้ก็ 2,000 ผมซื้อมาราคา 2,000 ประมาณ 2,600 เนี่ยแหละครับ ผมได้โค้ดผมจำไม่ได้แล้วนะ ตัวนี้ก็อีกประมาณ 500 นะครับ 2 อันนี้นะ 300 ตัวนี้ก็ประมาณ 200 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะ ทีนี้นะครับ เดี๋ยวมาประกอบตัว แบตเตอรี่ก่อนนะครับผมโอเคครับ นะครับ เดี๋ยวมาต่อกันเนาะถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่มันโอเคแล้วนะครับ ผมเราก็ มาทำการ อนุกรมนะครับ อนุกรมก็จะเป็น ลักษณะประมาณ บวก เข้าลบนะครับเนาะเราก็จะ อย่างนี้นะครับผมเนาะ ผมเอานี่ก้อนนี้เป็นก้อนแรกนะ เริ่มต้นจากขั้วบวกนะ บวกปุ๊บวิ่งมานี่ปุ๊บ จากลบมาบวกนะครับ จากบวกนี่มันก็ต้องมาลบถูกต้องไหมครับ มันจะวิ่งอย่างนี้นะปั๊บนี่ครับ จากบวกก็วิ่งมาลบนะครับ แล้วก็ลบวิ่งมาบวกนะครับ ตัวนี้ก็ต้องเป็นลบนะครับ มันต้องเหลือ อย่างละ1นะครับอยู่ฝั่งละ1นะครับ <coughs> นะครับ บวกก็มาลบแล้วก็มาบวกนะครับ มันก็จะฝั่งนี้ก็จะเหลือ ฝั่งนี้ก็จะเหลืออะไรครับ เหลือ ลบคู่หนึ่งบวกคู่หนึ่งนะครับ หรือเราจะเอาแบบนี้ก็ได้นี่ ขั้วนี้ก็ออกไปใช้งานนะครับ ขั้วนี้บวก ขั้วนี้ลบนะ เราก็จะออกไปใช้งานนะครับ นี่นะ โดยจะมี บัตรบ้าครับ เราเรียงอย่างนี้ก่อนนะ เรียงอย่างนี้ก่อนนะ เรียงประมาณนี้นะครับ นี่นะ ลบ มาใส่บวกเนี่ยวิ่งไปแล้วก็บวกขึ้นมานี่ลบ แล้วก็จากลบก้อนนี้นะครับก้อนที่2มาบวกก้อนนี้นะครับมานี่ นะครับ จากลบนะครับ จากลบก้อนที่3มาบวกก้อนที่4นะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ นะเดี๋ยวมาต่อนะครับ เราก็จะวางบัตรบาร์ในระดับในรูปแบบแบบนี้นะครับ ที่ผมบอกนะ เราจะเริ่มจากบวกก่อนนะ อันนี้คือขั้วบวกนี่เราจะไปใช้งานนะ อันนี้ขั้วลบคือเราจะต่อไปใช้งานนะครับ เราก็ไล่จากขั้วบวกมานี่มาขั้วลบนะครับ จากลบมาบวกนะครับ เห็นไหมก็ใส่บัตรบาร์ไว้นะครับ ผมเนาะนี่ก็ไล่มันนี่ปื๊ดปื๊ดปื๊ดจากขั้วลบมาบวกนะครับ เราก็ใส่บัตรบาร์ไว้นะครับ มันหมายถึงการอนุกรมนะครับ บวกกับลบใส่กันนะครับ แล้วก็มาก้อนสุดท้ายก้อนที่ 4 ก็บวกกับลบนะครับ มันก็จะเหลือฝั่งนี้ก็จะเหลือลบ ฝั่งนี้ก็จะเหลือบวกนะครับ ผมเนาะก็แค่นี้ครับง่ายนิดเดียวนะ ถ้าเกิดว่าใครยังทำไม่เป็นก็ดูคลิปผมได้นะ ก็ capture ภาพหน้าจอไปลองต่อดูก็ได้นะครับ ในรูปแบบประมาณนี้นะครับ ที่ผมต่อคือ 4 เซลล์นะ 4S นะ 4 เซลล์นะครับ ผมเนาะ ตกก้อนหนึ่งมัน 3.2 โวลต์นะครับเนาะ100 แอมป์นะครับผมเนาะ นะ อนุกรมกันออกมาแล้วก็จะได้ประมาณ 12 โวลต์นะครับผมเนาะ แล้วเราก็ใส่น็อตนะครับนี่ครับน็อตก็ยึดตามนี้นะครับเนาะ นะครับ โอเคนะครับสำหรับการต่อนะผมจะทำเป็นทีละ step step ก่อนนะครับ step แรกเมื่อกี้ก็คือได้แบตมาเราก็วัดก่อนนะครับ วัดว่าแบตมันแรงดันมันเท่ากันไหมมัน balance กันไหมนะครับ step ที่ 2 ก็คือวาง busbar นะครับนี่นะครับ ในลักษณะประมาณนี้นะครับเนาะ แต่ทีนี้ก็ ขันน็อตยึดนะครับขันน็อตยึดแล้วก็มาวัดแรงดันอีกรอบหนึ่งนะครับว่ามันจะได้ 12 โวลต์ไหมนะ เดี๋ยวผมขอเวลาขันน็อตยึด แป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูก่อนนะ พอขันน็อตเสร็จแล้วนะครับผมขันให้แน่นนะครับเดี๋ยวมาวัดกันนะว่ามันจะได้ 12 โวลต์จริงหรือเปล่านะครับ วัดดู12 โวลต์ไหม12.91 นะครับ โอเคไหมครับแสดงว่าเราต่อถูกนะ ได้ 12.91 โวลต์นะครับผมเนาะ ถ้าเราอยากรู้ว่าแบตมันเสื่อมไม่เสื่อมนะครับ เราตอนที่ก่อนประกอบนะครับเราต้องทิ้งไว้ประมาณสัก3 วันถึง 1 อาทิตย์นะครับเพื่อดูว่า แรงดันมันจะลดไหมนะครับแต่ละก้อนแต่ละก้อนนะเราต้องมาวัดทุกวันทุกวันนะครับผมเนาะถ้าเราอยากรู้ว่าแบตมันเสื่อมหรือไม่เสื่อมนะครับผมเนาะ แต่ คืออันนี้คือผมไม่ได้ทิ้งไว้เลยนะก็คือมาจาก คนขายเลยนะครับมาผมก็ถอดแล้วก็วัดแล้วก็ประกอบเลยนะครับผมเนาะเพราะว่าผมรีบใช้งานนะครับผมเนาะทีนี้นะครับเราต่อเรียบร้อยแล้วนะอันนี้คือต่อระบบ 12 โวลต์นะ 12 โวลต์ 100 แอมป์นะครับผมเนาะผมจะใช้ในระบบ 12 นะ แต่ถ้าเราจะใช้ในระบบ 14 เราก็สั่งมาอีก 4 ก้อนนะครับเพื่อมาอนุกรมกันอีกนะครับ เนาะมาอนุกรมก็ประมาณนี้แหละนะครับต่อกันไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะ เราก็จะได้ 24 โวลต์ 100 แอมป์นะครับแต่ถ้าเราอยากได้ กระแสสูงๆนะครับเราก็ต่อแบบขนานนะแต่ก็ แรงดันมันจะเท่าเดิมนะครับผมเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของBMS ละกันเนาะการต่อ BMS นะครับผมเนาะโอเคครับผม